ด้วยนะครับค่ะโอเคค่ะ สวัสดีคนดูสิบห้าคนนะคะ เม้นคุยกันได้นะคะ หมายถึงดอกตุนหยอกหยอกครับว่าซั่นโอ้ย เจ้าก็เว้าคือเนาะอ้าย <laughs> เม้นคุยกันได้นะคะ ปาดปาดว่าซั่น <laughs> อืม สวัสดีนะคะ เม้นคุยกันได้ค่ะ เจอแบบนี้สั่นนะหาตายในเด้อว่าซั่น <laughs> สวัสดีคนสวยน่ารัก สวัสดีค่ะ คำว่าเสียใจนั้น มันทุกทางที่วางไว้ ใจเต้นแรง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กินกาแฟยังคะ ยังค่ะ สวัสดีคนดูสิบเจ็ดคนนะคะ เป็น